วิเคราะห์บอลเอเชียนคัพ อิหร่าน vs ซีเรีย รอบ 16 ทีมสุดท้าย วันพุธที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2567 เวลา 23 นาฬิกา ณ สนามอับดุลราบินนัสเซอร์บินคาลิฟา สเตเดียม ราคาบอล ทีมชาติอิหร่านต่อลูกควบ ลูกครึ่ง ถ่ายทอดสด ช่อง YouTube AFC Asian Cup สถิติการเจอกันของบอลคู่นี้ใน 5 เกมหลังสุด อิหร่านชนะ 4 ครั้ง ซีเรียไม่ชนะ เสมอกัน 1 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอิหร่านชนะ 5 เกมรวด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของซีเรียชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ความพร้อมของทั้งสองทีม ทีมชาติอิหร่าน กวาด 9 แต้มเต็มพร้อมกับจบแชมป์กลุ่ม C แต่ข่าวร้ายคืออาการเจ็บของซาเดโมฮารามีกองหลังตัวหลัก จึงลงสนามไม่ได้แน่นอน แต่จะได้2ผู้เล่นอย่างโชจาคาลิซาเดกับอาลีโกเลซาเดฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกส่วนการจัดทัพก็คงไม่น่าจะมีการปรับทัพจากช่วงรอบแบ่งกลุ่ม พร้อมกับวางโมฮัมเหม็ดโมเฮบี เมดีทาเรมีและเมดีกาเยดีเป็น3ตัวรุกอยู่ข้างหลังคาริม อันซาริฟา รายชื่อ 11 นักเตะตามคาด ทีมชาติอิหร่านใช้แผน 4-2-3-1 ผู้เล่นประกอบด้วย อาลีเรซา รอนาวาด รามินเรซาเอียน ฮอสเซนคานานิซาเดน มาจิดฮอสไซนี เอซานฮาซาฟี ซามานโกดอส รุสเบเชตมี โมฮัมเหม็ด โมเฮบี เมดีทาเรมี เมดีกาเยดี คาริม อันซาริฟา ฝั่งของทีมชาติซีเรีย ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุดของกลุ่ม B อีก ทั้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนก่อนเกมนี้ก็คงใช้แผนถนัด 4-4-2 ลงสู้คู่กองหน้ามีปาบนซับบักล่าตาข่ายกับอิบราฮิมเฮซาโดยมีจาลิวเอเลียส และเอเซเกล ฮามยืนกลางรับคู่กัน รายชื่อ 11 นักเตะตามคาด ทีมชาติซีเรียใช้แผน 4-4-2 ผู้เล่นประกอบด้วย อามัดมาดาเนีย อับดุลรามันไว ไอฮัมอูซู ทาเออร์กรูมา โมอายัดอาจัน มามูด อันอัสวัต จาลิวเอเลียส เอเซเกลฮาม มูฮัมหมัดอาเนส ปาบนซับบัก อิบราฮิม เฮซา ทัศนะและทีเด็ด อิหร่านโชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งมาตลอดรอบแบ่งกลุ่ม ด้วยการกวาดชัย 3 เกมรวดแบบสบายๆ โดยยิงได้ถึง 7 เม็ดเสียแค่ 2 และเป็นชัยชนะที่ 5 ติดต่อกันทุกรายการส่วนซีเรียภาพรวมไม่ค่อยน่าประทับใจ เพราะชนะไปเพียงเกมเดียวเหนืออินเดียทีมบ๊วย 1-0 และยิงได้ลูกเดียวตลอด 3 แมตช์แรกมีแค่แมตช์อุเสมออุซเบกิสถาน 0-0 ที่พอเข้าตาฉะนั้นหากเล่นได้เท่า นี้ก็ต้าน สิงโตแห่งทะเลทราย ลำบากนอกจากนั้นซีเรียพลาดท่าต่ออิหร่านต่อเนื่องมา4นัดแบบยิงไม่ได้ซ้ำเจอถลุงไป1โหล ดังนั้นวัดจากราคาลูกควบลูกครึ่งวางบอลต่อ มุมชนะขาดมีสูง ทีเด็ดบอลต่อแข้งอิหร่านลูกควบลูกครึ่ง ผลบอลที่คาดทีมชาติอิหร่านเชือดนิ่ม2-0 ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นให้เข้าฟรีๆทักไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิป ในกลุ่มจะสอนดูราคา สอนคัดราคาบอลทุกวัน และยังมีเทคนิคการคัดราคาน้ำให้ตลอดแจกความรู้ดีๆกันไป มีตัว VIP ให้ลุ้นให้เชียร์กันทุกคืน นอกจากสกอร์แล้ว ยังมีสูงมุมให้เล่นด้วยคัดเน้นๆ รายละเอียดการเข้ากลุ่มคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าเข้าฟรี